พรุ่งนี้เงินเข้าเช็คสิทธิด่วนเงินเข้ารายละ หนึ่งพัน บาทเงินสดโอนเข้าบัญชีกดเงินใช้ได้เงินอะไรฟังเลยสวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆการแจกเงินต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารในวันนี้อัปเดตรายการรับเงินล่าสุดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้รายละ หนึ่งพัน บาทใครจะได้รับบ้างในวันพรุ่งนี้ค่ะก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีรายละ หนึ่งพัน บาทค่ะซึ่งล่าสุดนะคะก็มีการอัปเดตการรับเงินจากทางรัฐบาลนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเงินสงเคราะห์บุตรนะคะคนละ หนึ่งพัน บาทค่ะสำหรับคนที่ได้รับเงินนะคะเงื่อนไขพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า เตรียมรับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ หนึ่งพัน บาทในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับพ่อแม่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ที่มีบุตรอายุ ศูนย์ถึงหก ปีสามารถลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรได้เดือนละ หนึ่งพัน บาทต่อคนนะคะโดยรับสิทธิ์สูงสุดได้ไม่เกิน สาม คนต่อครอบครัวหรือสูงสุด สามพัน บาทนั่นเองเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรของผู้ประกันตนและภาคแรงงานให้สามารถเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและเป็นกำลังสำคัญในการร่วมกันพัฒนาประเทศชาตินะคะหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการรับสิทธิ์กรณีเงินสงเคราะห์บุตรนะคะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือนก่อนเดือนที่มีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนจะต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายไม่เป็นบุตรบุญธรรมหรือบุตรที่ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่นบุตรอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์จำนวนคราวละไม่เกิน สาม คนเว้นแต่ผู้ประกันตนเป็นผู้ทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตายในขณะที่บุตรมีอายุแรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์จะมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทนต่อ จนอายุ หก ปีบริบูรณ์สำหรับการโอนจ่ายตังนะคะ เงินอุดหนุนจะถูกโอนเข้าบัญชีผ่านระบบพร้อมเพย์ทุกสิ้นเดือน หากตรงกับวันหยุดจะโอนเข้าบัญชีก่อนในวันเวลาทำการค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ เดือนนี้นะคะ ก็ติดเสาร์อาทิตย์นะคะ ในช่วงสิ้นเดือนนะคะ แน่นอนจะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้ก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สำหรับเงินสงเคราะห์บุตร มาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า รายละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สามพัน บาทนะคะ เตรียมรอรับเงินในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้อัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกัน และนี่นะคะก็เป็นรายการสุดท้ายที่จะมีการโอนเงินช่วยเหลือต่างๆให้ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็อดใจรอในเดือนธันวาคมนะคะ จะมีการโอนเงินอะไรบ้าง จะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องตามลำดับสำหรับตารางการรับเงินในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนมีการแจกเงินและมีการลงทะเบียนรับเงินรอบใหม่คนละครึ่งพาร์ทเฟสสองด้วยนะคะ ก็เตรียมเกาะติดข่าวสารไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ